ป้าบอจริงๆ เอ้า ชม ทำไมคุณกลับมาไวจังเลยอ่ะ
นี่ใคร
ไข่มุกคะ นี่ชมพู่ภรรยาผม ชมนี่ไข่มุกนะ
สวัสดีค่ะ
นี่บ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้ ใจเย็นก่อนสิครับที่รัก ทำไมคุณไม่ฟังที่ผมพูดก่อนล่ะ หืม
นั่นเสื้อคลุมของฉัน
ไหนคุณบอกว่าจะกลับมาตอนทุ่มหนึ่งไง นี่มันก็แค่ หกโมงเย็นเอง รีบกลับมาทำไม
อะไรนะ
คุณมีเวลาแค่สิบวินาที เพราะฉะนั้นรีบออกไปซะ
ได้ยินที่พูดแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เราถึงไหนกันแล้วคะ
นี่คุณจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปจากคุณไง
จะไปจากผมงั้นเหรอ คุณจะไปอยู่ที่ไหน จะไปอยู่กับแม่ หรือจะไปหาเพื่อน แต่ผมคิดว่าคนอย่างคุณเนี่ย คงไม่มีใครต้องการหรอกมั้ง และรู้ด้วยนะว่าบัตรเครดิตของคุณเนี่ย ผมจะสั่งตัดให้หมด ทีนี้คุณก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน นี่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ เชื่อผมสิ หรือคุณอยากจะลองมาใช้ชีวิตดูล่ะ คุณเมียสุดที่รัก
นั่นสิคะ
อ้าวสวัสดีครับคุณภรรยาคนสวยทำอะไรอยู่เหรอ
สวัสดีจ้ะชมพู่
นี่ชมพู่ทำไมเสียมารยาทแบบนั้นล่ะไม่ทักทายแขกของเราหน่อยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะถ้าไม่อยากทักก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวผมฝากจัดโต๊ะสำหรับสามที่ด้วยนะ เดี๋ยวมานั่งรอกันดีกว่านะ
ค่ะ
นี่พวกคุณสองคนรู้ไหมช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันพิเศษมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
งั้นผมว่าเราควรทำแบบนี้บ่อยๆนะ
ที่รักหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ผมก็หมายความว่าคุณควรย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเลยไงครับ
นี่คุณหมายความว่าไง
ทำไมอ่ะคุณมีปัญหาอะไรเหรอ อะ อื้อหือ อร่อยจังเลย อืม เมื่อกี้ที่รักว่าไงนะคะ
มุกก็แค่จะถามว่าที่รักเนี่ยจะช่วยมุกย้ายของเข้ามาในบ้านใช่ไหมคะ
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะ
อืมที่รักเนี่ยน่ารักที่สุดเลยค่ะ งั้นเอาเป็นวันนี้เลยไหมคะ
เออ ทำไมล่ะคะ แต่ว่า เขามีผู้หญิงคนอื่นอยู่ในบ้านนะคะ
ผมรู้ครับ แต่สามีของคุณน่ะเป็นคนที่อันตรายแล้วก็มีอำนาจมาก ผมคงไม่กล้าครับ
อะไรนะคะ
เอ่อ ผมเข้าใจคุณนะครับ แต่ผมไม่สามารถทำได้จริงๆครับ
แล้ว แบบนี้จะทำไงได้บ้างคะ
เราแค่ต้องการหลักฐานที่ต้องมัดตัวเขาให้ได้จริงๆอะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีชมพู่
ว่าไง ฉันกำลังชงกาแฟอยู่ คุณเอาสักแก้วไหมล่ะ
โอเคก็ได้
ไปนั่งรอก่อนไป
ฉันหวังว่า กาแฟแก้วนี้เนี่ยจะไม่มียาพิษนะ อืม อร่อยดีนี่
ใช่ แล้วถ้าคุณมาอยู่กับเทนสักหนึ่งปีเนี่ย คุณก็จะได้เรียนรู้การชงกาแฟ เพราะว่าเทนเขาเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง
นี่ คนอย่างฉันเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาสั่ง แล้วฉันก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นด้วย
ฉันรู้นะ ว่าทำไมคุณถึงอยู่กับเทน
ทำไมอ่ะ
ก็เงินไงล่ะ
นี่ก็เพราะว่าเทนเขารักฉันต่างหากไง
เทนอ่ะเขารักตัวเอง เขาไม่เคยรักใครจริงหรอกนอกจากตัวเอง
แล้วยังไงอะ ที่เธอมาบอกฉันเนี่ยเธอต้องการอะไร
ช่วยฉัน
ฮะ
ถ้าคุณช่วยฉันเนี่ย ฉันจะทำให้คุณได้รวยจริงๆ เพราะจริงๆแล้วอ่ะฉันไม่ต้องการเงินจากเทนเขาหรอกนะ ฉันต้องการเอาชนะเขาเท่านั้น แล้วถ้าคุณช่วยฉันสำเร็จเนี่ย ฉันก็จะให้คุณตามต้องการ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฉันนี่มองคุณไม่ผิดจริงๆ โอเค ตกลง
แล้ว เธอต้องการให้ฉันทำอะไรล่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะสาวๆ
วันนี้เนี่ยฉันคิดถึงคุณมากมากฉันเนี่ยนะคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย
ผมก็คิดถึงคุณครับแต่ว่าผมต้องทำงานนะสิ
อืม งั้นคุณก็พาฉันไปทำงานด้วยสิ
นี่คุณหมายความว่าไงคะ
ก็ หมายความว่าให้คุณเนี่ยพาฉันไปทำงานในฐานะเลขาไงคะเราสองคนเนี่ยจะได้ทำงานด้วยกันไง
น่าสนใจนะคะ ใช่ใช่ เราต้องทำสัญญากับเขาก่อนนะ แล้วค่อยทำตามแผนงานของเรา โอเคปะ แกไม่ต้องกังวลเลย อย่ากังวลได้แล้วแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน โอเค โอเคนะอืมบาย
ที่รักคะ
นี่คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เซอร์ไพรส์
พอดีเลยผมก็ชอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มันน่าจะเป็นเอกสารสำคัญนะคะ
น่าสนใจมากเลยครับ
แล้วแบบเนี้ยเราจะทำอะไรได้บ้างคะ
ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้นะครับ แต่มันทำได้ทุกอย่างเลยล่ะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะแล้วคุณมาทำอะไรในห้องผม
เราต้องขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักหน่อยนะครับ
หรอทำไมผมต้องไปด้วย แล้วนี่คุณมาทำอะไรในออฟฟิศผมอะ
มันไม่ใช่ออฟฟิศของคุณอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้คุณถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงทางการเงิน และฉัน ก็มีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการเงินของคุณ
นี่นี่มันเรื่องตลกใช่ปะพวกนี้เป็นนักแสดงที่คุณจ้างมาใช่ปะปล่อยดิวะจะไม่ทำอะไรผิดนะเว้ย ชม บอกพวกมันว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไข่มุกเธอก็พูดอะไรบ้างดิ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่รัก แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ชม คุณต้องช่วยผมนะชม
โถโถโถ น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ปล่อยดิวะไม่ทำอะไรผิดด้วยปล่อยกูดิวะเฮ้ย
นี่ แล้วไหนเงินฉันล่ะ
อ่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่มันก็เป็นสิ่งที่เธอสมควรจะได้รับอยู่แล้วไม่ใช่หรอ คนปลอมๆกับเงินปลอมๆนี่ เธอเชื่อจริงเหรอ ว่าผู้หญิงที่เป็นภรรยาเนี่ยจะให้เงินกับผู้หญิงที่เป็นชู้สามีเขา
แต่นี่มันอะไรเนี่ย
คุณมีเวลาเพียงแค่สิบวินาทีในการออกไป